บ้านคือสถานที่ซึ่งมีรัก ที่พำนักพักกายให้คลายเศร้า บ้านคือรัก รักคือบ้าน บ้านคือเรา ทุกลำเนาเป็นบ้านพักเมื่อรักครอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพิธีการขึ้นบ้านใหม่ค่ะ บ้านถือเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัว พิธีการขึ้นบ้านใหม่ เป็นพิธีการที่สำคัญยิ่งของคนไทย เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา เพื่อความสบายใจของผู้ที่จะเข้ามาอยู่อาศัยในบริเวณที่ไม่เคยอยู่ค่ะ ต่อจากนี้ขอเชิญพบกับผู้รู้ของเรานะคะพิธีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงประวัติความเป็นมาช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ทราบว่า
ค่ะ คือประวัติความเป็นมาของการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ คือถือคติจากวรรณคดีและความเชื่อเรื่องความเป็นสิริมงคลค่ะ ซึ่งการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะคะ จะจัดแบบพอเป็นพิธีหรือว่าจะจัดเป็นพิธีใหญ่ก็คือมีการทำบุญเลี้ยงพระก็ได้ ขึ้นอยู่กับฐานะของเจ้าของบ้านค่ะ การทำแบบเป็นพิธีเนี่ยนะคะคือ ก็เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว เจ้าบ้านก็จะไปเชิญพระประจำบ้านมา วางไว้และ เมื่อ จุดธูปเทียนเพื่ออธิษฐานขอพรให้ คุ้มครองครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ส่วนการทำบุญแบบมีการเลี้ยงพระด้วยนะคะ ก็เพิ่มกัน มีการเลี้ยงพระหรือจะมีการตักบาตรเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่นอกนั้นการจัดเตรียมของอื่นๆ ก็เหมือนการทำบุญทั่วไปค่ะ
ทราบว่าการทำบุญขึ้นบ้านใหม่มันเป็นยังไงเหรอคะ
การทำบุญในพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือการถวายข้าวพระพุทธ สืบเนื่องมาจากว่าการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาในงานพิธีนั้นต้องถวายองค์ประมุขคือพระพุทธเจ้าด้วย แม้ว่าพระองค์จะปรินิพพานไปนานแล้ว การทำบุญทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคล ก็นิยมนำภัตตาหารถวายแด่พระพุทธรูปด้วย ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าถวายข้าวพระพุทธ
เดี๋ยวจะ
ค่ะสำหรับข้าวพระพุทธนะคะ จะจัดอย่างเดียวที่ถวายแด่พระสงฆ์เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว ข้าวพระพุทธที่ได้จะส่งไปให้แก่มัคทายก หรืออุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมในงาน แต่ด้วยในบางที่นะคะอาจจะมีพื้นที่จำกัดจึงไม่สะดวกสบาย จึงจัดสำรับพระพุทธให้แก่พระพุทธรูปเพียงแต่สำรับเล็กๆค่ะ
ครับถ้ามีการเลี้ยงแขกผู้มาในงานนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของอุบาสกหรืออุบาสิกานะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่รู้ธรรมเนียมดีแล้วนะครับ ก็จะมีการ ลาข้าวพระพุทธแล้วนำไปรับประทานนะครับ ซึ่งวิธีการลาข้าวพระพุทธนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ลา นั่งคุกเข่าหน้าสำรับที่หน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับ จากนั้นกราบ3 ครั้งแล้ว ประนมมือแล้วกล่าวคำดังต่อไปนี้ เสสังมังคลายาจามิ และนำข้าวพระพุทธไปได้เลยนะครับ
ขั้นตอนที่ 1 จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา จากนั้นกราบพระพุทธแบบเบญจางคประดิษฐ์ ชาพระรัตนตรัย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ต่อไปเป็นการอาราธนาศีลห้าค่ะ
มยันพันเตวิสุงวิสุงรักขณเถนะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อมากล่าวพระไตรสรณาคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
การสมาทานศีลค่ะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อาราธนาพระปริตร
วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะ ปริตตัง บรูถมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะกายวินาสายะ ปริตตัง บรูถมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปริตตัง บรูถมังคลัง
ต่อมาถวายข้าวพระพุทธ จากนั้นประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วให้นำจตุปัจจัย ดอกไม้ ธูป เทียน หรือเครื่องสังฆทานมาวางรอไว้ที่หน้าพระสงฆ์ทุกรูป จากนั้นลาข้าวพระพุทธ งานบุญขึ้นบ้านใหม่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านและลูกหลานที่จะเข้ามาพักอาศัยอยู่ภายในบ้าน ทำให้เกิดความสุข ความร่มเย็น แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานค่ะ ต่อมากล่าวไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ